เจ็ดเซนนะคะ แบ่งครึ่งเป็นเส้นกลาง ด้านล่างเราใช้เส้นนี้เลยนะคะ แล้วก็รูด ใช้ได้ แปดเซน รูดช่วงนี้ให้ได้แปดเซน แต่เวลาเดินได้รูด ให้เลยจากจุดนี้ไปหน่อยนะคะ เพราะเราต้องการช่วงนี้ให้เข้ามา ถ้าเดินตรงนี้เลย ตรงนี้เขาจะน้อย ให้เลยไปนิดนึง เลยไปประมาณนิ้วนึง แล้วก็เดินสามเส้น เราจะยกหัวแขนนิดนึง ประมาณสองเซน ไม่มาก รูดไม่มาก ยกสองเซน